ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะมาผิดคอนเซปต์ไปนิดนึงนะ จากที่ปกติเนี่ยจะเป็นเอ่อคลิปเกมดีบอกต่อใช่ไหมคือเล่นมาแล้วเนี่ยเออรู้สึกว่าเกมมันดีก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังต่อ แต่คราวนี้เนี่ยจะขอมาแชร์เกมที่ยังไม่เคยเล่นกันบ้าง ประเด็นก็คือเกมมันยังไม่ออกนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี ก็เลยอยากจะรวบรวมข้อมูลของเกมนั้นๆเนี่ยมาแชร์กันบ้างว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงบ้างอะเนาะ โดยในครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะมาแนะนำเกมทำฟาร์มสไตล์ Harvest Moon ที่กระแสในกำลังมาแรงเลย นั่นก็คือเกม Coral Island นั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยน่าจะเคยเห็นข้อมูลเกมนี้เนี่ยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะยังไม่ออกหรือว่ายังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ก็ตามนะ แต่ว่าค่อนข้างเป็นกระแสอยู่พอสมควรเลย ด้วยความที่เป็นเกมแนวทำฟาร์ม ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ พูดง่ายๆคือเป็นเกมแนวที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย รวมถึงยังได้รับความสนใจเป็นพิเศษในหมู่เด็กยุค เก้าสิบ ที่คิดถึงเกมสไตล์ Harvest Moon ที่เคยเล่นกันสมัย PlayStation วันด้วย แล้วเกม Coral Island นี่มันเป็นไงมาไงล่ะ Coral Island เนี่ยเป็นเกมแนว Farming Simulator บนเกาะเขตร้อน ที่ถูกสร้างโดยผู้พัฒนาสัญชาติอินโดนีเซียชื่อว่า StairwayGames หลังเปิดให้ระดมทุนในเว็บไซต์ Kickstarter เพียงไม่นานเนี่ยก็ได้รับเงิน donate ถล่มทลายเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เหลือเวลาอีกแค่วัน สอง วันเนี่ยยอดก็พุ่งไปล้านสามแสนกว่าดอลลาร์แล้วนะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเกินคาดเลยก็ว่าได้ จากที่ตอนแรกเนี่ยระบุยอดเป้าหมายขั้นต่ำเอาไว้ที่ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นเอง คือยอดตอนนี้เนี่ยเพียงพอกับการทำระบบ multiplayer แล้วด้วย เพราะฉะนั้นปาร์ตี้ชาวสวนชาวนาเก่านี่ได้มาทำฟาร์มด้วยกันอีกในเกมนี้แน่นอนค่ะ ตัวเกมมีเป้าหมายให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ในขณะที่ยังคงความสนุกสไตล์เกมทำฟาร์มแบบดั้งเดิม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมทำฟาร์มขึ้นหิ้งยุคเก่า พูดง่ายๆก็คือเราเล่นเกม Harvest Moon มาสนุกยังไง มันก็จะยังสนุกแบบนั้นแหละ แต่ปรับองค์ประกอบต่างๆในเกมให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ภายในเกมเราจะได้สนุกกับทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ มีปฏิสัมพันธ์กับชาวเมืองมากมายหลากหลายแบบบนเกาะ พัฒนาเมือง รวมถึงระบบใหม่ๆที่น่าจะยังไม่เคยโผล่มาให้เห็นในเกมทำฟาร์มไหนๆด้วย ก็เท่าที่เห็นนะนะ นั่นก็คือการฟื้นฟูแนวปะการังรอบเมืองนั่นเอง แสดงว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีการดำน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของเกมแนวนี้พอสมควรเลยนะ โดยมีการพ่วงแนวคิดเรื่องความตระหนักถึงระบบนิเวศแล้วก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเอาไว้ในตัวเกมหลักด้วย ทำให้ช่วงเวลาที่เสียไปในการเล่นเกมนี้เนี่ยไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยจะได้แง่คิดดีๆกลับไปพร้อมกับประสบการณ์สนุกๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยประสบการณ์ที่เราจะได้ก็คือการได้สร้างฟาร์มในอุดมคติของตัวเองภายในเมืองเล็กๆ ชื่อว่า Scarlet Town ที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งของเกาะ Coral Island เกาะเขตร้อนที่สภาพแวดล้อมได้รับอิทธิพลเล็กๆจากแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะได้เห็นผ่านเรื่องราว สิ่งก่อสร้าง พืชพันธุ์ สัตว์ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆภายในเมือง ที่นี่ตั้งอยู่ระหว่างเส้นศูนย์สูตรและเส้น Northern Tropic ประกอบด้วยสี่ฤดูกาลต่อปี บนเกาะเนี่ยแบ่งออกเป็น เจ็ด โซนใหญ่ๆ ในขณะที่ฟาร์มของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ด้านซ้ายของแผนที่ด้านนอกตัวเมือง เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะสามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตาของตัวละครตัวเองได้มากกว่า ห้าสิบ แบบเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าจะปรับไม่ได้ละเอียดขนาดเกม The Sims แต่ว่าก็ถือว่ามีให้เลือกปรับเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับเกมแนวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ รูปร่างดวงตาทรงผม ใครจะเลือกปรับให้เข้ากับชาวเมืองบนเกาะ หรือว่าจะปรับให้เข้ากับบุคลิกของตัวเองก็ตามอิสระเลย ไม่ใช่แค่เลือกตัวละครของตัวเองได้นะคะ แต่ยังเลือกบ้านเริ่มต้นของตัวเองได้ด้วยหนึ่งในสามหลัง แล้วก็สามารถอัปเกรดหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมตามสไตล์ของเราได้ด้วย จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ สะสมภาพวาด หรือว่าจะจัดแสดงของตกแต่งสุด Exclusive ก็สุดแล้วแต่เลย เราจะได้เปลี่ยนพื้นดินที่เต็มไปด้วยวัชพืชให้กลายเป็นฟาร์มแสนสวย บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยใส่พืชผล พืชผัก ดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ให้ปลูกกันได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ชนิดเลยทีเดียว โดยเอามาตั้งแต่พืชผักยอดนิยมจากเกมปลูกผักทั่วไป ไปจนถึงพืชผักพื้นเมืองที่แปลกใหม่ในเอเชีย แล้วก็เหมือนเดิมว่าพืชผักเนี่ยจะปลูกได้ตามฤดูกาลที่เหมาะสมของพืชผักแต่ละชนิดเท่านั้น ไม่โตนอกฤดูกาล ยกเว้นพืชผักบางชนิดที่เติบโตได้หลายฤดูกาล รวมถึงพืชผักบางชนิดที่ปลูกแล้วเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวใหม่ได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ไม่ตัดต้นทิ้งด้วยนะ ส่วนระบบเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เหมือนกับเกมแนวเดียวกันก็คือเราเนี่ยจะต้องสร้างเล้าแล้วก็คอกสำหรับเลี้ยงสัตว์ก่อน โดยไม่ได้มีแค่สัตว์ทั่วไปอย่างไก่วัวแล้วก็แกะเท่านั้นแล้ว เกมนี้เนี่ยยกขบวนสัตว์แนวใหม่มาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเป็ด นกยูง นกกระทา แพะ ลามะ หมู แล้วก็พังพร เวลาเลี้ยงเนี่ยเราสามารถทิ้งพวกมันเอาไว้ด้านนอกตอนกลางวันได้เลย แล้วตอนกลางคืนเนี่ยพวกมันก็จะกลับเข้าคอกกันเอง ใครอยากปลูกพืชชนิดไหนหรือว่าอยากเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนก็สามารถมาทดลองกันได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ ต่อมาก็คือการช่วยเหลือเหล่าปะการังในทะเลที่อยู่ในสภาพน่าเป็นห่วงให้ฟื้นฟูกลับมาดีขึ้นอีกครั้งผ่านการดำน้ำทำความสะอาดก้นทะเลให้ปราศจากขยะ เราสามารถเลือกจุดดำน้ำที่ต้องการรอบๆเกาะได้โดยต้องค่อยๆปลดล็อกระดับความลึกที่สำรวจ ไม่ได้มาถึงแล้วสามารถเลือกดำน้ำได้ทุกจุดเลยนะ โดยภารกิจก็อย่างที่บอกก็คือการเก็บขยะใต้ทะเลเพื่อสร้างบ้านให้เหล่าปลาหายาก เก็บสาหร่ายทะเลเพื่อปรับปรุงคุณภาพของสัตว์และพืชผล แล้วสาหร่ายทะเลเนี่ยมันจะใช้ปรับปรุงคุณภาพได้ยังไงกันล่ะ ไม่ใช่เก็บมาป้ายสัตว์หรือว่าป้ายพืชของเราแน่ๆ แต่เป็นการนำสาหร่ายทะเลที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วเนี่ยให้แลบของดอกเตอร์ลิงเพื่ออัปเกรดคุณภาพของผลิตภัณฑ์จากฟาร์มเราอย่างถาวรนั่นเอง ซึ่งก็แล้วแต่เราว่าอยากจะอัปเกรดอะไรก่อน จะเมล็ดพืช จะต้นอ่อน จะต้นกล้าอาหารสัตว์หรือว่าเหยื่อล่อก็แล้วแต่เรา ในเมื่อมีปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ไปแล้วจะขาดการขุดเหมืองไปได้ยังไงกันล่ะ เกมนี้เนี่ยยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สำรวจถ้ำหรือว่าเหมืองด้วยขุดหาอัญมณีมีค่าเพื่อนำไปใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์หรือว่าฟาร์มเหมือนกับเกมทำฟาร์มทั่วไปที่คุ้นเคยกันนั่นแหละ แต่ตอนขุดเหมืองเนี่ยก็ต้องระวังตัวให้ดีด้วย เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ขุดเหมืองชิวๆเหมือนกับเกม Story of Seasons นะคะ แต่ว่ามีความเป็น Rune Factory กับ Stardew Valley ตรงที่ในถ้ำเนี่ยจะมี monster คอยปกป้องไอเทมหายากอยู่ การลงเหมืองในเกมนี้เนี่ยก็เลยจะมีความบูแอคชั่นผสมเข้ามาด้วย เวลาลงเนี่ยก็ต้องพกอาวุธมาให้พร้อม หรือถ้าใครลงเหมืองเล่นบทบูกันจนเบื่อแล้วอยากจะทำกิจกรรมผ่อนคลายชิลๆกันบ้าง ก็แวบมายืนตกปลาแทนก็ได้นะ เกมนี้เนี่ยมีปลาหลากหลายแบบ จะปลาน้ำจืดน้ำเค็มก็มาหมด แต่จะจับได้เฉพาะในฤดูกาลกับเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เช่นฤดูร้อนตอนรุ่งเช้า หรือว่าฤดูหนาววันฝนตกอะไรแบบนี้ รวมถึงปลาดาวแล้วก็ปลาหมึกก็มีนะ นี่ยังไม่นับปูบนชายหาด ความจริงแล้วเนี่ย Coral Island เนี่ยเคยเป็นบ้านของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหลายชนิดจะไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าเราเนี่ยฟื้นฟูระบบนิเวศของเกาะไปเรื่อยๆ พวกมันก็จะกลับมาให้จับกันได้ในอนาคต หรือถ้าโชคดีเนี่ยเราอาจมีโอกาสได้เจอกับปลาในตำนานก็ได้นะ การมีปฏิสัมพันธ์กับชาวเมืองมากหน้าหลายตาก็ถือเป็นระบบที่ชูโรงมาในเกมแนวทำฟาร์มแทบทุกเกมเลยก็ว่าได้ ภายใน Coral Island เนี่ยมีชาวเมืองอาศัยอยู่มากกว่า ห้าสิบ คนเลยละค่ะ เราจะได้พูดคุยกับเหล่าชาวเมืองที่มีวิถีชีวิตแตกต่างกันออกไป และเรียนรู้เรื่องราวของพวกเขาให้มากขึ้น เราก็เหมือนเดิมว่าการให้ของขวัญเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มคะแนนโบนัสค่าความสัมพันธ์ให้กับตัวละครผู้รับด้วยนะ ส่วนข้อนี้เนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดเลยสำหรับสายเล่นเกมทำฟาร์ม แต่ไม่อยากทำฟาร์มอะนะ อยากมาเล่นเพื่อจีบสาวจีบหนุ่มอย่างเดียว เกมนี้เนี่ยก็ไม่พลาดฟังก์ชันยอดฮิตนี้เหมือนกันเอาใจคนเหงา สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะได้ทำความรู้จักกับชาวเมืองที่ถูกใจ ชวนไปเดทแล้วก็ตกหลุมรักกันแบบฟินๆกันไปเลย ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเคลมเอาไว้ว่าเกมนี้จะมีเหตุการณ์ความรักมากมายหลากหลายแบบให้ปลดล็อก อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเกมแนวทั่วไปที่มีทั้งจีบกันแต่งงานกัน แล้วก็พามาอยู่ด้วยกันที่ฟาร์มมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้สำหรับตัวละครหนุ่มสาวที่สามารถจีบได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาเต็ม คิดว่ามีตัวเลือกเยอะกว่าเกมแนวเดียวกันพอสมควรเลยนะ จากข้อมูลที่เปิดเผยมาคือมีชาวเมืองที่สามารถจีบได้มากถึง สิบหก คนเลยละค่ะ โดยแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์แตกต่างกันไป เอาใจสเปคหลากหลายแบบ จะชอบแนวผิวขาวผิวแทนผิวสี แนวเรียบร้อยติสครึมครึมลูกคุณหนูบุคลิกกวนๆดูแล้วก็น่าจะมีค่อนข้างครบ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าสไตล์ของหนุ่มสาวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนเกมชาวไทยสักเท่าไหร่ เพราะว่าจากที่เห็นมาคือหลายคนเนี่ยจะชอบแนวแบบ art ญี่ปุ่น art เกาหลีซะเยอะเนาะ art สไตล์ฝรั่งเหมือน Stardew Valley เนี่ยคือโดน mod กันกระจายเลย แต่ส่วนตัวคือชอบมากๆ เพราะว่าเล่นเกมแนว Harvest Moon Story of Seasons มานานมากๆ เจอแต่ art แนวญี่ปุ่นจนมันเริ่มเอียนแล้วอะรู้สึกว่าตัวเลือกแนวตัวละครผิวแทนผิวสีก็น้อยด้วย พอมาเจอเกมนี้คือทำ character มาเยอะดีนะ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างก็สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าเล็งๆสาวๆหรือว่าหนุ่มๆคนไหนไว้ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมโปรเจกต์ของชุมชนเพื่อพัฒนาเมืองให้มีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินเพื่อสร้างสวนสาธารณะประจำชุมชนหรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ เข้าร่วมเทศกาลชมดอกซากุระในชุมชน งานทำความสะอาดชายหาดประจำปี และอื่นๆอีกเพียบ ซึ่งจะมีเทศกาลให้เข้าร่วมได้ถึง สอง เทศกาลต่อฤดูกาล สัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นระบบพื้นฐานของเกมแนวนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่จะมีชนิดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เลือกเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีหมา แมว ลิง สุนัขจิ้งจอก และก็อื่นๆที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย พวกมันเนี่ยจะวิ่งเล่นอยู่รอบๆฟาร์มและภายในบ้าน แต่ยังไม่ได้มีการพูดถึงความสามารถอื่นๆที่มีประโยชน์นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าที่ว่ามีเลี้ยงไว้เพื่อดูเล่นเท่านั้น ระบบการทำอาหารของเกมนี้เนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่เราเนี่ยจะทำอาหารได้หลังจากสร้างห้องครัวแล้วเท่านั้น และถึงจะมีห้องครัวแล้วก็ต้องรวบรวมเครื่องครัวแต่ละชิ้นจนครบด้วย แต่ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าเครื่องครัวสามารถหาได้จากไหน จะต้องซื้อจากร้านขายของชำหรือว่าจะต้องโทรสั่งสไตล์เกม Harvest Moon ดั้งเดิมก็ไม่รู้ โดยมีเมนูให้เรียนรู้มากกว่า เจ็ดสิบ เมนู เช่นปอเปี๊ยะ แกงผักลอแดะ และโคสลอกระหล่ำดอกเป็นต้น นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบ quest ให้ทำกันด้วยนะ ซึ่งการทำ quest ที่ซับซ้อนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเจอกับฉาก cutscene แล้วก็เนื้อเรื่อง แต่ quest ง่ายๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน โดยจะได้รับของรางวัลเป็นค่าความสัมพันธ์แล้วก็เงิน แล้วเรื่อง skill ต่างๆในเกมนี้ล่ะมันมีรูปแบบยังไง ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะมาเป็นแนว skill tree เลยนะ ที่เราจะได้รับ point skill จากการสำรวจหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆบนเกาะ แล้วนำมาอัพ skill ตามลำดับ skill tree ซึ่งน่าจะเป็น skill เทคนิคต่างๆที่ทำให้ทำฟาร์มได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น เช่น skill การเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยเคียวอะไรประมาณนี้ โดยเราสามารถเลือกสายในการเล่นให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเราได้ตามใจชอบเลยค่ะ แฟนเกม Harvest Moon เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับระบบนางฟ้า ซึ่งเป็นเทพธิดาของพืชผลกันมาอยู่แล้วอะเนาะ เกมนี้ก็มีการนำระบบแนวๆนี้เข้ามาเหมือนกัน โดยจะเรียกว่า Coral ทั้ง สาม ที่ประกอบด้วยเทพธิดาแห่งดอกไม้ Merfolk แล้วก็ยักษ์กาลครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเขาเนี่ยเคยทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสมดุลของเกาะ Coral Island แห่งนี้เอาไว้ เทพธิดาแห่งดอกไม้เนี่ยได้รับการบูชาโดย Merfolk แล้วก็ยักษ์ แม้ในปัจจุบันเนี่ยชาวเมืองท้องถิ่นก็ยังคงมีความเชื่ออยู่ว่า เทพธิดาเนี่ยมีหน้าที่ในการฟื้นฟูน้ำดิน แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของเกาะแห่งนี้ จากหลักฐานวัตถุโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลเนี่ยบอกเป็นนัยๆว่าอาณาจักร Merfolk เนี่ยได้ปกป้องมหาสมุทรเอาไว้ ดูเหมือนว่า Merfolk เนี่ยจะได้รับมอบหมายให้ปกครองโลกใต้ทะเลรอบๆเกาะ Coral Island นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานเล่าว่าอาณาจักรยักษ์เนี่ยมีอยู่ เพื่อสรรสร้างดินอันอุดมสมบูรณ์บนเกาะ Coral Island ซากปรักหักพังรอบๆเกาะเนี่ยก็มีรูปยักษ์กับสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคนกำลังทำการเกษตรอยู่ข้างกันด้วย และข้อมูลสุดท้ายที่ผู้พัฒนาเนี่ยทิ้งไว้ก็เป็นข้อมูลของ Pufferfish Drilling Corporation บริษัทชื่อเสียงฉาวโฉ่ที่มีเป้าหมายคือการขุดเจาะน้ำมันรอบๆเกาะ Coral Island โดยมี plan ที่จะเปิดในฤดูใบไม้ผลิปีนี้ บริษัทเนี่ยมีแผนการที่จะวิ่งเต้นเข้าไปมีอิทธิพลในชุมชน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้สิทธิ์ในการโหวตต่างๆในชุมชน สำหรับตัวตนของบริษัทนี้เนี่ยผู้พัฒนาอาจจะอยากทำให้คล้ายๆกับภาพลักษณ์ของโจจ้าในเกม Stardew Valley ละมั้ง เพราะว่าจากที่จั่วหัวมาคือดูท่าจะโยนบทตัวร้ายให้เลยอะคงอยากจะให้เกมเนี่ยดูมีสีสันด้วยแหละ เดี๋ยวมันจะราบเรียบเกินไปหน่อย ซึ่งก็ต้องมาดูกันในอนาคตนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้บริษัทนี้มันจะออกมาชั่วขนาดไหนเนาะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายที่แน่นอน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้ขึ้นบนหน้าร้านค้าใน Steam แล้ว โดยคาดว่าน่าจะวางจำหน่ายได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับใครที่สนใจก็เตรียมกด wish list รอเอาไว้ได้เลย แล้วก็มารอดูกันว่าตัวเกมเต็มเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง คุ้มค่าแก่การรอคอยหรือเปล่า หลังจากดูมาจนจบคลิปแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยเอาไว้ใต้คลิปกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ